ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรก ประเด็นที่ 2 ก็คือว่าโรงพยาบาลยอมรับนะครับว่าเราให้การรักษาการผ่าตัดที่ล่าช้านะครับนายกิติศักดิ์ พรหมไทยสงฆ์นะครับได้ มีอาการปวดท้องน้อยด้านขวานะครับมีอาการประมาณ 1 วัน แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ ที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะครับได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบนะครับแล้วก็ได้ทำการ ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ ถึงที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับวันที่ 29 เดือนพฤษภาคมนะครับด้วยเวลา 15:04 น.นะครับ เมื่อ ผู้ป่วยนะครับได้มาถึงที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์แล้วนะครับได้มีการตรวจประเมินอีกครั้งหนึ่งที่ห้องฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ให้คำวินิจฉัยว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบนะครับเมื่อแพทย์ได้ดูแล้วนะครับให้การรักษาเบื้องต้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยการงดน้ำงดอาหารนะครับการให้น้ำเกลือนะครับ และ มีคำวินิจฉัยว่าเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบนะครับ พร้อมกับได้ทำการเซตผ่าตัดนะครับเวลาที่ทำการเซตผ่าตัดไว้ที่ 17 นาฬิกาของวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับต่อมานะครับพบว่าอาการของผู้ป่วยมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่มีหัวใจเนี่ยเต้นเร็วมากขึ้นนะครับทางการแพทย์ก็ได้ให้การรักษานะครับ มีการเพิ่มน้ำเกลือนะครับประกอบกับผู้ป่วยนะครับเป็นผู้ที่ มีความสูง 163 เซนติเมตรมีน้ำหนัก 83 เซนติเมตรนะครับอยู่ในสภาวะที่น้ำหนักเยอะนะครับ ผู้ป่วยถึงห้องผ่าตัดเมื่อเวลา 23:30 น.นะครับเมื่อถึงห้องผ่าตัดแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการผ่าตัดแต่ว่าในขณะนั้นนะครับ ห้องผ่าตัด ที่เราเปิดในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีด้วยกันถึง3ห้องนะครับมีคนไข้ที่รอผ่าตัดอยู่นะครับผ่าตัดเสร็จเมื่อประมาณเวลาใกล้เคียงนะครับก็ประมาณ ตี 2นะครับ ของวันที่ 30 สาเหตุที่ จำเป็นที่จะต้องเอาผู้ป่วยนะครับกลับหอผู้ป่วยก่อนเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยมาถึงห้องผ่าตัดประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับเราไม่ทราบได้แน่ชัดว่าการผ่าตัดในผู้ป่วยศัลยกรรมหรือว่าศัลยกรรมกระดูกเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารายไหนที่เสร็จก่อนนะครับก็จะเอาผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเข้าแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าจะผ่าตัดแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็ได้มีการประสานงานและก็แจ้งให้ ทางแพทย์ผู้ผ่าตัดทราบนะครับว่า ระยะเวลาเนื่องด้วยระยะเวลาที่เราไม่สามารถกำหนดได้เนี่ยการที่จะเอาผู้ป่วยมาอยู่ที่ห้องรอเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะเป็นการไม่ปลอดภัยนะครับก็เลยได้ประสานงานนะครับกับแพทย์ผู้ผ่าตัดนะครับแล้วก็แจ้งทางหอผู้ป่วยว่าจะขอส่งนะฮะผู้ป่วยนะฮะก็คือเด็กชายกิติศักดิ์ กรมไทยสงฆ์เนี่ยกลับหอผู้ป่วยก่อนนะครับเนื่องจาก ระยะเวลาการผ่าตัดไม่ทราบแน่ชัดว่าจะได้เข้าห้องผ่าตัดเมื่อไหร่นะข้อถามของทางญาติแล้วก็ประเด็นที่ติดใจว่ามีเคสพิเศษแทรกคิวของน้องหรือเปล่านะครับอันนี้จากการสอบสวนเมื่อเช้านะครับก็ยืนยันกับทุกท่านนะครับว่าไม่มีเคสพิเศษใดๆเกิดขึ้นในโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับทุกเคสสามารถที่จะมีหลักฐานประกอบแล้วก็เป็นเคสที่มีความเร่งด่วนมีความจำเป็นเร่งด่วนแล้วก็ มารับบริการในช่วงก่อนหน้านี้ ความหมายคือว่าในช่วงการผ่าตัด2เคสในทางศัลยกรรมเนี่ย ไม่ได้มาถึงปุ๊บผ่าปั๊บนะฮะอาจจะมาตอนหัวค่ำหรือว่ามาตอนช่วงกลางวันแล้วก็ มีการเตรียมคนไข้ก่อนเมื่อพร้อมก็ดึงเอาเคสนี้เข้ามาก่อนนะครับ ในช่วงระหว่างเตรียมการนะครับทางคณะแพทย์ตรวจพบว่าน้องเนี่ยหายใจหอบนะครับแล้วก็หายใจเร็วนะครับซึ่งสภาพการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็ในขณะนั้นนะครับได้มีการ วินิจฉัยว่ามีภาวะ ที่ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับผลจากการผ่าตัดนะครับเราพบว่า สภาวะที่เจอก็เป็นสภาวะไส้ติ่งแตกนะครับแล้วก็จะมีหนองอยู่รอบๆบริเวณไส้ติ่งนะครับประมาณ100 ซีซีนะครับ การผ่าตัดสำเร็จลุล่วงนะครับในเวลาประมาณ 14:30 น.นะครับ เนื่องจากว่าสภาพก่อนผ่าตัดที่ผู้ป่วยมีภาวะแย่ลงนะครับแล้วก็ มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับหลังการผ่าตัดเราได้ย้ายน้องกิติศักดิ์นะครับลงไปที่ห้อง ICU เด็กนะครับเพื่อที่จะให้การดูแลรักษาอย่างเต็มที่นะครับน้องก็มีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับเมื่อเวลา 2:25 น.นะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรกประเด็นที่2ก็คือว่าโรงพยาบาลยอมรับนะครับว่าเราให้การรักษาการผ่าตัดที่ล่าช้านะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่31พฤษภาคมนะครับ ทางคณะทีมรักษาเนี่ยรวมถึงคณะที่ให้การเยียวยารวมถึงการให้ข้อมูลการเยี่ยมบ้านคนไข้ เราล่าช้าไปมากนะครับ ยังไงก็ต้องลงไป ขอโทษขอขมาต่อครอบครัวของน้องเขาในสิ่งที่โรงพยาบาลบกพร่องในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องของการเยียวยาก็ได้ติดต่อประสานงานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตราต่างๆนะครับว่า คงจะต้อง ทางคณะมาตราต่างๆเนี่ยเขาคงจะต้องทำการสอบสวนนะฮะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในเชิงลึก